ไถเป็นซีดเป็นซีดนะฝั่งหนึ่งก็ไถอยู่สัก4รอบนะ สวัสดีครับ วันนี้นะ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงเช้านะครับ ผมมาเที่ยวไร่นะครับ พอดี คำสั่งคุณพ่อบอกให้มาเอาข้าวโพดนะครับ ก็เลยแวะ มาแป๊บนึง ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนาแป๊บนึงนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ทุ่งนาบ้านผมนะครับ ช่วงเช้าก็แดดยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ยังไม่มีแดด ก็ทุ่งนาก็สวยนะครับ ได้ยินเสียงกบร้องนะครับ นี่ครับ ก็บ้านผมนะครับ ข้าวไม่ค่อยสวยเพราะว่าน้ำไม่มีนะครับ ในนาไม่มีน้ำนะครับ นี่คือข้อเสียของบ้านผมนะปีนี้แล้งมากนะครับ ถ้าเป็นบ่อด้านล่างก็จะมีนิดนึงนะครับ ต้องยอมรับว่าปีนี้ก็แล้งพอสมควรนะครับ ตาม ปกตินะครับ ลมก็พัดตั้งแต่เช้านะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ <laughs> 6 นาฬิกากว่านะครับ 6 โมงเช้านะครับ ผมขับรถเครื่องไว้ตรงนี้นะครับ ข้าวโพดอยู่ที่กระท่อมนี่แหละครับพ่อเด็ด พ่อเก็บข้าวโพดส่วนที่เหลือไว้นิดนึง เอาข้าวโพดไปให้ไก่นะครับ นี่นะครับ ทุ่งนา ลมพัดสวยนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ นี่นะบางที่ก็มียอดข้าวขึ้นมานะครับ นี่ ดูว่าอีก2 เดือนจะได้กินไหม ล็อกตรงไหนเนี่ย น้ำไหลอยู่แค่นี้นะครับ <laughs> ไม่แปลกที่น้ำไม่เข้านานะครับ นี่ครับ ที่บ้านผมนะครับ นี่ต้องใช้วิธีนี้เลยนะครับ เนี่ย นะครับเนี่ย ผมก็ต้องมาเปิดทันน้ำนะครับ ให้น้ำไหลนะครับ เนี่ยน้ำมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ <laughs> แล้วก็รอน้ำเข้าเส้นนี้ นี่วิถีชาวบ้านบ้านผมนะครับ ใช้ไม้ไผ่ตอก เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับรอน้ำไหลมานะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ สถานการณ์แบบนี้วิกฤตมากไม่พอน้ำก็ยังแล้งอีกนะครับทุกคนก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ปลูกไว้ระหว่างคันนานะครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่า เก็บไว้ทำไมแค่นี้ เพราะว่าเก็บไปหมดเลยนะครับ <laughs> เต็มสวนนี่ก็เก็บไปหมดเลยนะครับทุกท่าน แม่กับพ่อเก็บไข่ได้ ไม่ได้ถามเลยว่าไข่ได้เท่าไหร่ปีนี้ เพราะว่าปลูกไว้แค่หนึ่งรอบดอยแค่นี้น้ำมนต์นะครับ ถึงกระท่อมแล้วนะครับ ถึงกระท่อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาข้าวโพดแล้วก็กล้วยกลับบ้านนะครับ ผมก็ ใส่กระสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านกันนะครับ ไม่รู้ว่าไปถึงบ้านจะทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิธีนะครับถ่ายไปเหมือนรถเคนนะครับถ่ายเข้าไปเรื่อยๆ ไปโยนให้พ่อ ถ่ายเป็นซี่เป็นซี่นะฝั่งหนึ่งก็ถ่ายอยู่สัก4 รอบนะครับ โยนให้พ่อนะครับนี่ พ่อก็จะแกะง่ายขึ้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ แกะอย่างนี้
ลงไปแล้ว
นี่นะครับข้าวโพดนะครับ ก็ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ภาษาอาข่าวันละคำเสนอคำว่า อ่ะ ดุ่ นะครับ อ่ะ ดุ่ แปลว่าข้าวโพดนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใน EP หน้านะครับขอบคุณครับ